สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ตบท้ายด้วยเมนูแล้วแต่จะคิดนะคะ จะเรียกว่าจิ้มจุ่มก็ได้หมูจุ่มก็ได้สุกี้ก็ได้อะไรก็ได้นะคะ เมนูแล้วแต่จะคิดนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นหม้อ <laughs> หม้ออะไรคะหม้อนรกหรืออะไรไม่ใช่นะคะ อาเจ present หน่อยหม้ออะไรคะ อันนี้ก็กำลังรอให้เดือดนะคะ อันนี้เป็นหม้อนะคะเนี่ยค่ะ มีทุกรูปแบบเลยนะคะ สากกระเบือยันเรือรบนะคะ แต่ดูสภาพร้านนะคะ ไม่ต้องมองที่สภาพนะคะ เห็นแบบนี้คือแบบว่าเมนูนี้แบบว่าล้นหลามนะคะ ล้นร้านเลยนะคะอ่ะชิมหน่อยค่ะ อุ้ยเอาฉันเอาเป็นคนเอาลงว่าแมนติปลาหมึก
บะ ไม่ได้กินปลาหมึกจ้ะ
ฉันคีบลงไม่ใช่เหรอเมื่อกี้เนี่ย อันนี้ก็จะมีนะคะ มีเห็ดเข็มทองนะคะ แล้วก็มีผักบุ้งนะคะ แล้วก็มีตั้งโอนะคะ ใบตั้งโอนะคะ แล้วก็ผักกาดนะคะ ผักกาดขาวนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำจิ้มนะคะ อันนี้ทำเองใช่ไหม
ใช่
อันนี้เป็นน้ำจิ้มทำเองนะคะ เนี่ย แล้วก็อันนี้ก็จะมีหมูนะคะ มีหมูแล้วก็มีปลาหมึกนะคะ แค่สองอย่างนะคะ ไม่ได้ใส่กุ้งนะคะ เพราะว่าเราไม่ชอบกินนะคะ ก็เลยใส่แค่ปลาหมึกแล้วก็
แพ้กุ้งอ่ะแพ้กุ้งอ่ะ
แล้วก็หมูนะคะ สรุปอันนี้หมูหรือว่า ห้องห้อง ฮะ
อู้
เนื้อเนื้อหมูหรือเนื้อห้องห้องค่ะเจ๊ อ่ะกินโชว์หน่อยเร็วจิ้ม
แหวมันดิบ
อะไรดิบ
หมู
ไม่ดิบหรอก
เป็นหมาดิบ
ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเมนูกินตอนเย็นแล้วนะคะอ่าก่อนจะแยกย้ายกันนะคะเนี่ยค่ะก็
ชาดำนะคะเนี่ย เนื้อชาดำ
อากาศก็เย็นลงแล้วนะคะ ก็ไม่ร้อนอบอ้าวแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็น่าจะประมาณสี่โมงจะห้าโมงแล้วนะคะสี่โมงกว่าๆแล้วนะคะ ก็อากาศก็จะเย็นลงนะคะ เอฟ ซี ทุกคนนี่ ตอนนี้หม้อก็กำลังเดือดฝุดๆนะคะนี่ค่ะ มากินด้วยกันนะคะ มีใครจะกินด้วยกันไหมคะ
ยาไฟดูด
มันจะดูดได้ไงเพราะมันเป็นไม้อะเจ๊
โอ้ยไหนตอนหมูฉัน
เมนูน่ากินมาก
โอ้ยยังมาเห็ดเถาะกิน
ก็ฉันจะถ่าย อ่ะกินโชว์คำนี้ก่อนเร็ว อ่ะ
มันตอนใหญ่
อ่ะแม่ <laughs> จะประกาศเงียกๆทำไมคะ ก็เอาใส่ให้หมดคำไปเลย
ว้ามัน อาควักวะ
เอากระยำเนี่ยอันนี้จิ้มจิ้มน้ำจิ้มก่อนอ่ะเร็วเร็วเร็ว จิ้มก่อน
มันไม่สุก เอาใหม่ก่อน
แต่ก็หมูดิบก็ยังกินดอก นี่ค่ะ ส่วนทางนี้หม้อก็กำลังเดือดฝุดๆเลยนะคะ นี่แหละค่ะ มีใครสนใจจะมากินด้วยกันไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูนะคะ เมนูแล้วแต่จะคิดนะคะ จะเรียกอะไรก็ได้นะคะ เพราะแปลได้หลายรูปแบบนะคะ <laughs> ตามตามใจปากนะคะนี่ค่ะ ก็กำลังจุ่มอยู่นะคะนี่ค่ะ ก็จะเป็นเนื้อหมูคัดสรรพิเศษอย่างดีนะคะนี่ค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้หมักไข่นะคะนะคะ
หมัก
ก็จะหมักธรรมดานะคะไม่มีไข่นะคะก็พอเจไม่ได้หมักอุ้ยผู้ชายหล่อมากเลยอ่ะ
หมักไข่ด้วย หมักไข่
เนี่ยค่ะอ่ะอ่ามอ่ะเป็นรสชาติยังไงคะ
แซ่บตัว
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ช่วยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องทัดดาวอินดี้ด้วยนะคะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ทางช่องเพจนะคะทัดดาวอินดี้แฟนเพจนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้พบเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
พอเราอิ่มแล้ว